ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น ไม่มีทางมือฉันสั่นไป ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้ ไม่มีทางขาฉันสั่นไป แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอแค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม เตรียมตัวพบกับโลกใบใหม่
คือพีทาโกรัส เกิด 582 ก่อนคริสตศักราช ที่เมืองซามอส ประเทศกรีก แล้วก็เสียชีวิตเมื่อ
ในวันที่เธอนั้นท้อใจหมด
ก่อนคริสตศักราชนะคะ แล้วผลงานของเขา
วุ่นวายสับสนกับร้อยปัญ
ก็ได้สร้างสมคุณคือคนที่เราท่อง
หา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยและล้าสักวันต้องเจอทางออกอย่าใจร้อนให้เธอค่อยๆเดินตะวันไม่เคยจะลับลาจาก
รู้จักไหมคะ แล้วก็ แมลอย แล้วก็ได้สร้าง สมบัติของแสง เสียง
ยังคงส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า
และการมองเห็น ค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่อีกคราวจงมั่นใจ
แล้วก็รูปสามเหลี่ยมด้วย รู้จัก
สรุปว่าวันนี้เหนื่อยไหมหรือร้อนเกินไปไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบ ชอบแล้วอยากให้มาอีกไหมครับ ชอบพี่คนไหนมากสุดลองชี้ดู ทุกคนเลยเหรอ ไม่มีที่ชอบพี่คนไหนเป็นพิเศษเลยเหรอ อาชี้อ่ะแล้วพี่อยู่นู่นเพียบเลย ชอบพี่คนไหนแล้ว ไม่มีใช่ไหมชอบทุกคนเลย ครับขอบคุณหน่อยฝากคราวนี้ฝากขอบคุณพี่หน่อยแล้วพี่เดี๋ยวให้พี่ไปดูฝากขอบคุณหน่อยจะบอกอะไรกับพี่ที่มาทำกิจกรรม จะบอกอะไรกับพี่ เอาเราก่อนเลยก็ได้เนาะ มองกล้องหน่อยไหมกล้องหน่อย
ก็อยากให้พี่มาที่นี่
อ๋อโอเค อ่ะเรา จะบอกอะไรแล้ว
อยากให้พี่มาแล้วก็ขอให้พี่
เดี๋ยวครับขอบคุณครับขอบคุณนะสวัสดีแล้ว สวัสดีหน่อยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
มีค่ายอะไรไปค่ายอะไรมามั่ง
ไม่ได้ไปอ่ะ
อ้าว ไม่ได้ไปค่ายเหรอเข้าฐานไหม
เข้าครับ
เข้าอ้าวยังไงเนี่ยเข้าฐาน
ได้ไป
เออ
ค่ายที่นี่
ได้เล่นอะไรมาบ้างวันนี้
ได้
บวกเลข
เออ
แล้วก็ได้ ตอบคำถาม
ได้รางวัลบ้างไหม
ได้ครับ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมีความสุขไหมวันนี้
มีครับ
อยากให้พี่เขามาอีกไหมครับ จะมีอะไรฝากบอกพี่เขาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอชอบพี่คนไหนเป็นพิเศษไหม มองกล้องหน่อยบอกกับพี่เขาหน่อย
ชอบทุกคนครับ
อยากให้กลับมาอีกไหม
อยาก
ว่าถ้าพี่เป็นกล้องจะบอกอะไร ถ้าพี่อยู่ในกล้องนี้จะบอกอะไรแล้ว มองกล้องแล้ว มองกล้องหน่อย
ให้กลับมา
บ๊ายบายสวัสดีพี่เขาหน่อย เอาสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับ
อยู่กับเด็กอ่ะ
ก็ดีครับอาจารย์
เออเหรอ
ครับ
แล้ววันนี้เด็กๆเป็นไงดื้อไหม
ก็โซนนิดหน่อยครับตามภาษา
เออเนาะสนุกเนาะโอเคแล้วไปทำอะไรเด็กเขาร้องไห้
คิดถึงแม่ครับพอดีว่าแม่เขามีครอบครัวใหม่ก็เลยพามา
อ๋อ มีใครที่สนิทไหมในค่ายเนี้ย
ก็มีครับ
รู้จักใครบ้าง
มีน้องที่กลุ่มฮะที่ได้ดูแล
อ๋อโอเคเนาะ
ครับผม
นะครับมีอะไรฝากบอกน้องๆไหมหรือเพื่อนๆก็ได้
ก็ ไว้เจอกันคราวหน้าครับน่ารักมากทุกคน
ครับ
รู้ไหมคะว่าพี่มาจากไหน จากไหนคะลูก จากไหนนะคะ ราชภัฏเชียงรายเราปรบมือกับพี่ขอบคุณค่ะ เราบอกกับพี่ว่าขอบคุณค่ะ อ๋อพี่ รู้จักพี่ทุกคนหรือยัง โอ้ พี่อามบอกว่ารู้จักแล้วหลายคนบอกยังเอาแม่ถามหน่อยแม่ถามแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตที่ยืมหน่อยค่ะนี่พี่คนนี้สวยไหมคะ สวยสวยเกือบจะเท่าแม่จ๋าใช่ไหม ว้าวนะคะรู้ไหมพี่คนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ พี่แมวเหรอ พี่แววแม่จ๋าไม่ค่อยได้ยินนะชื่อพี่แววนะคะบอกพี่แววว่าขอบคุณค่ะพี่แวว
เดินไปหน่อยแล้ว
อ้าว